สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงตามราศีกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าการดูดวงนี้ไม่เจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะ เป็นการดูดวงโดยรวมตามลัคนาราศีค่ะ ซึ่งชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อได้รับฟังข่าวสารใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เรามาดูดวงของชาวราศีพฤษภกันของเดือนพฤษภาคมเนาะ เป็นเดือนเกิดของคุณ ก็คนที่เกิดไปแล้วในช่วงเมษานะคะ ก็ขอ Happy Birthday ด้วยค่ะ ส่วนคนที่เกิดในเดือนนี้ พฤษภาก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ รู้สึก คุณจะรู้สึกแห้งๆเนาะ <laughs> แห้งๆในที่นี้ไม่ใช่อะไรนะ คือเหมือนกับว่า เหมือนจิตใจคุณไม่ได้อยู่ใน ในที่ที่หนึ่ง คุณอาจจะเหมือนกับกำลังทำงานอยู่นะ แต่ว่าใจคุณอะเหมือนริเริ่มสร้างสรรค์ที่อยากจะทำงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆ ที่มันได้ผลตอบรับที่ดีกว่าเดิมอะค่ะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยกับงานแหละ รู้สึกเบื่อกับงาน เบื่อเซ็งกับงาน อยากที่จะแบบออกมาพักผ่อน ไปทำอะไรใหม่ๆ สร้างอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง เพื่อเหมือนคน คนที่ทำงานอยู่รู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะ มีความโอกาสที่จะทำธุรกิจส่วนตัวสูง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย ได้เงินได้ทองดีด้วยนะ ได้จากการทำงานนี่แหละ เพราะคุณเหมือนเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานมาเยอะแล้ว คุณอยากพักผ่อน แล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ใหม่ๆ ฉันพร้อมจะไปต่อสู้แล้วกับอะไรใหม่ๆ คุณทำได้ค่ะ คนรักของคุณจะคอย support คอยช่วยเหลือ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนไป support ช่วยเหลือแฟนเนาะ เหมือนแฟนอาจจะอยากไปทำอะไรใหม่ๆ แล้วคุณก็เลยแบบเหมือนเห็นด้วย แล้วคุณไปร่วมธุรกิจด้วยทำอะไรด้วยกันเงี้ยค่ะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ไพ่บอกสูงเลยนะว่าคุณมีความริเริ่มนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าขายอยู่นะคะ ช่วงนี้สิ่งที่คุณจะเอามาขายใหม่ๆในช่วงโควิดนี้ทำเลยค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ว่าคุณอาจจะต้องทำด้วยตัวคุณเองนะ เพราะว่าไพ่บอกว่าทุกอย่างช่วงนี้คือชาวราศีพฤษภให้สู้ด้วยตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงคงตัวเนาะ แต่ว่ามีโอกาสได้รับเงินนะ โอกาสได้รับโชคลาภใหม่ๆนะคะ อืม น่าจะเป็นจากผู้ชายเนาะ เหมือนมีผู้ชายให้ในส่วนของโชคลาภคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเปล่า พิจารณาตำแหน่งหน้าที่การงานให้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเงินเนี่ยได้มาจากการอ่าเหมือนมีคนช่วยเหลืออยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณดีนะ มีความอุดมสมบูรณ์ดี พากันใช้เงิน เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ พากัน อาจจะแบบว่าเหมือนไปดื่มด่ำธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนช่วยกันพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น มีการดื่มด่ำความรัก ความสดชื่นนะคะ ซึ่งครอบครัวของคุณถือว่าโอเคเลย สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็มีตัวเลือกเข้ามานะ ให้คุณเลือกนะ แต่ว่าคนที่เข้ามาจะต้องเป็นคนที่สูงใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะเจ้าเนื้อนิดนึงเนาะ ตรงนี้คือเขาจะเหมือนเป็นนักรบเข้ามาช่วยเหลือคุณน่ะ เหมือนเขาจะคอยเข้ามาช่วยคุ้มกันคุณ แต่ว่ายังไงให้ค่อยๆพิพิจารณากันไปนะคะ เขาเป็นแค่ตัวเลือกคนหนึ่งที่เข้ามานะ สำหรับคนโสดนะ ในส่วนของชาวลัคนาราศีพฤษภที่เรียนอยู่นะคะ ขอให้คุณตั้งใจเรียนนะคะ ช่วงนี้มีปัญหาในเรื่องของการเรียนนิดนึง ขอให้สู้อ่านหนังสือให้มากขึ้น แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จรวดเร็ว เช่น คะแนนคุณจะได้ก้าวกระโดดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ได้คะแนนที่สูงขึ้นนะคะ ขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภที่เข้ามาดูดวงนะคะ ชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ